Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้อยู่ผม ใช่แล้วครับเอะหมู SDK ครับผมวันนี้ก็ เราก็ เห็นน้ำมันท่วมครับก็ เลยลองลงคลิปครับก็เป็นอันนี้ก็เป็นคลิปตกปลาหมายธรรมชาติ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> ครับผมก็นี่ก็เป็นหมายน้ำฝางครับโอ้โหน้ำเยอะน้ำแรงแล้วก็ลงเบ็ดกันหลายหลังครับตอนนี้ก็ ยังไม่แตกครับเพิ่งลงเนาะเพิ่งลงครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าเราจะแตกหรือเปล่าจะได้ trophy หรือเปล่าแล้วเราจะจ้าโบหรือเปล่าครับบอกกลับมาวันนี้ว่าเราจะได้ trophy ตัวใหญ่ๆหรือเปล่าครับก็ น่าจะมีปลาหลุดบงหลุดบ่อมาบ้างเลยเนาะน้ำท่วมขนาดนี้อ่ะโอ้โห ลงมากครับหมายพวกนี้
ฝนตกด้วยวันนี้
ครับเดี๋ยว สำหรับวันนี้เดี๋ยวนี้เราไปลุ้น trophy กันดีกว่าว่าเราจะได้ trophy แล้วเราจะแตกหรือเปล่าครับกับหมายธรรมชาติครับเพราะไม่ได้ลงธรรมชาตินานละครับผมไปลุ้นด้วยกันครับผม จ้าบะ ครับผมตอนนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้ก็ผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วครับก็ยังไม่มีปลาตอดเลยครับนี่เรามากับน้าเอครับมา
สวัสดีครับ
พิธีกรน้าเอที่ห่างหายไปนานเหลือเกินครับผมก็ มาฝนก็ตกครับก็ตกเรื่อยๆฮะตกไม่หยุดเลยอ่ะ ก็มา1 ชั่วโมงแล้วยังไม่มีปลามีปลาตอดแหละแต่ยังไม่ติดครับก็สิ่งที่ได้เยอะกว่าปลาก็คือไม้นะครับ
ท่อนไม้ครับท่อนไม้ครับ
<laughs> ปลาตามไม้อ่ะ
สามชุดแล้วครับนั่นมาอีกแล้วครับ
เอา
มาอีกแล้วครับ
ลอยลอยไม่รู้อีกแล้ว
ลอยมาอีกแล้ว
ไม่รู้จะโดนคันไหน
น่าจะโดน เอาทีกันโดนแน่นอนปึ๊บ
ปึ๊บ
กอง
โดนไหม
เรียบร้อย
สายพอดีเอา โกงแล้ว
เรียบร้อยครับ โป่งแล้วครับ
โดนละโดนละ
โดนคันไหนวะ
คันหา สายโค้งแล้วพี่งมละ
งมมาแล้วนะ
งมละโดนละสาย
ไหนวะ
เอาซะอยู่เลยอะ
ไซส์ใหญ่เลยพี่นะเข้าแง่มแง่มมาพอดีแง่มไหมพอดีครับเนี่ย
โอ้ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปลุ้น trophy ครับแล้วก็ไปลุ้นปลาที่เราจะแตกดีกว่าครับวันนี้เราจะได้ปลา หรือเปล่าครับมา
ครับง่วง
บายน้ำฝางครับ ง่วงอยู่แต่ผมก็ ไปลุ้นกันดีกว่า
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเหมือนฝนนะครับ เย็นเย็นชุ่มฉ่ำ
เย็นจุ่มจัง
ชุ่มฉ่ำ รับรอง
ดีครับมันมีตาครับ
รับรอง ชุ่มฉ่ำเหมือนฝนครับ
<laughs> ครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้
มากับสายฝน
ติดนั่นแล้ว
นดีกว่าครับเรียบร้อยฮะ
ไปแล้ว ของผมด้วยนั่นแหละ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวลุ้นปลาดิ
ไปแล้วหวาน
อุ้ยปลากิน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 
เอา
เฮ้ยเร็ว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 ปุ๊บดูนะครับ ใจเย็นครับ
โอ้ย โอ้ยทุกคนครับ
เห็นไหมครับ
ยัง
เดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวว่าปลาไปไหนวะเนี่ย
ฮะ
ครับ
โอ้ย
ครับ
โดน
อะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
โดน
อะไรครับอุ้ยยี่สกครับยี่สก
โอ้
โอ้ย
สวยงามสวยงามเดี๋ยวอยู่ใกล้แต่ฟังนะ
อยู่ไหนวะเดี๋ยวอยู่ใกล้มากไม่ได้จะลิงเอามา
โอ้โ
โอ
โอ้
ห
ย
ย โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
สวยงามสวยงาม
ไม่อยากเชื่อครับมันจะกินริมๆอ่ะ
โอ้
สวยงามครับไซส์
ปลา
ไซส์นี้น่าจะเป็นโล
โอ้โหเป็นโลครับ
ไหนนะเป็นโลนะ
เดี๋ยวเราไปถ่าย ไป
เราได้โซฟี่แล้วเนาะ
โทรฟี่ไม่อยากเชื่อมันจะกินริมๆอ่ะโยนริมนี่เองอ่ะ
โอเค
เนี่ยครับหน้าเนี่ยห่างไปประมาณ3-4 เมตรนะครับโอ้ไม่อยากเชื่อแล้วครับปลายี่สกกินริมๆอ่ะโอ้ โหทุกคนครับ ไม่อยากเชื่อเลยครับปลายี่สกตัวนี้มันจะกินริมน้ำอ่ะริมแบบ ออกไป
ช่วงน้ำมันวน
น้ำน่าจะน้ำวนครับผมดู
แตกแล้วครับ
ไซส์โลเหมือนกันครับตัวนี้ ใช้ได้อยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่
เรารู้ตัวต่อไปครับ
แตกแล้วนะครับโอ้โหได้โซฟี่หรือเปล่าไม่รู้อาจจะมีใหญ่กว่านี้หรือเราก็ไม่รู้แหละ แต่ก็ไอดีเคแตกแล้วผมจ้าบโบครับโบตัวนี้ไซส์นี้ไซส์สวยครับ นี่โอ้โหไซส์สวยเลยปลายี่สกตัวนี้ยังดิ้นๆอยู่เลยครับไม่เชื่ออีกจะกินต้องขอบคุณเองมากนะเว้ย ไม่จูบปลาครับ <laughs> โอเคครับผม
อย่างนั้นไปโตแล้วกันเนี่ย กูก็อ่อนแขนครับ <laughs> ตัดต่อ เอาละครับพี่น้องท้องโอ้โหพอคันเบ็ดครับ จับชอด <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง
เอาไปติดขนุนด้วย
โอ้โห
มิว
พี่
รู้สึกไปเก็บขนุนด้วย
มาแล้วครับ
มาด้วยกัน
เจีย มาแล้วครับพี่น้อง อย่า คันเก็บหักครับ โอ้
ต่ออย่างใหญ่
ครับผมตอนนี้เราก็อดีตสถานการณ์ครับก็ผ่านมา2 ชั่วโมงละ ก็ได้ยี่สกไป1ตัวโหดึงแรงมากครับแต่ตอนสู้มันเหมือนมันไปบาดเจ็บที่ไหนมาครับมันแบบมันไม่ค่อยสู้แต่โหดึงแรงจัดแต่มันแวดแวดเลย มันครับยี่สกตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นโทฟรีที่ใหญ่กว่าปลายี่สกหรือว่าเราจะได้ปลาตัวอื่นหรือเปล่า แล้วเราจะแตกตัวเดียวหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับข้างหน้าว่าเราจะได้ปลาต่อหรือเปล่าหลังจากไอ้ยี่สก
ฝนมาแล้ว
มันก็ตกอีกแล้วครับนาย
ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้
เอก็ไปทำงานแล้วครับตอนนี้ก็ เราก็อยู่กัน มีผมมีพ่อมีแม่ครับ3 คน เดี๋ยวเราไปลุ้นปลา ที่ใหญ่กว่ายี่สกหรือจะมีปลาอื่นเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่า ไปลุ้นกันดีกว่าครับผม จะโบะแน่นอน
ไม่ป่าก็ตอแล้วป่ะ โอ้ตอ
ลูกปลา
อันริมนู้นอันริมนู้น เหมือนปลานะเหมือนปลาพอดู
อุ้ยปลา
ปลา รับโดนแล้วครับ
คนครับปลา
มาเดินอ่านเข้ามาก่อน ลุกข้ามมานี่ข้ามมานี่ ไหนวะโอ้
ถ้าเราไม่ได้เปิดไว้
มานี่มานี่มานี่เอามานี่ อยู่แล้ว ไม่ที่ตักมีนู่น
อุ้ย
ใหญ่ครับ
อุ้ย
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
อุ้ย
ปากใกล้ๆใกล้เดี๋ยว ปากใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวครับ ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่จริงครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวติดต่อมากันเลย
อุ้ย
ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
ปลาบึกปลาสวายยังไง
ลอกล่า
มา นี่ครับนี่
โอ้ย
มาแล้วครับ
โอ้ยดูลอกครับ โอ้ยหนักมาก อุ้ยไม่ใช่
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
อุ้ยโดน เออ ปลาโซ โอ้ย
โดนครับโดน
โคตรใหญ่
ยี่สกใหญ่ครับโอ้ย ไซส์สองเดี๋ยวตากล้องมือไม่นิ่งครับเมื่อกี้บอเนาะ
ปลาโซ
ใหญ่จริงครับตัวนี้
โอ้ย
เฮ้ย
ปลาครับทุกคน โอ้ย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อะครับไซส์2ครับทุกคน โอ้ย เอาออกมาก่อนออกมาก่อน ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ
โอ้เบ็ดมันเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวติดก่อน เดี๋ยวไปก่อน โอ้ใหญ่จริง
โคตรใหญ่ครับปลานึกว่าตอ เอ้ย ใหญ่
อันนี้น่าจะ เกือบ2 โล
2 โลได้ครับ เฮ้ย
โดนจนได้ครับ
โดนจนได้ครับไป ค่ะโอ้ วิ่งครับวิ่งดู <laughs> ปลาที่ส่งตัวนี้ครับ โคตรใหญ่อ่ะ
โดนเขาแล้วครับเหยื่อของเรานี่
เราปิดหน้าลอกไว้ฮะเลยไม่ได้ยินนะวิ่งกันตะเลิดเลยนึกว่าตอโคตรหนักเลยฮะ โอ้โหไม่อยากเชื่อครับว่าเราจะได้ยี่สก2ตัวติดอะ โทฟี่ที่ใหญ่กว่ายี่สก1 โล เมื่อกี้กำลังบ่นกับพ่อนะครับว่าน้ำฝางมันจะมีปลาอะไรใหญ่กว่า1 โลไหมที่เราเคยได้นะอ่ะ
นี่ไซส์สองแรงแรงแรงตัวนี้แรง
แรงเยอะครับ นี่ครับ เนี่ย โอ้ลอยห้านี้ไปกันไป
เดี๋ยว
ไม่ใช่มันปลากินเลยอ่ะ
ใช่ปลาเมื่อกี้นะปลา
น่า ไม้ถือดีไม่อยากจะแบกไป ที่ปักเลยฮะ หลอด ครับน้ำมันแรงฮะตีฝั่งเลย โอ้ย กลัวมันล้ำกลัวมันล้ำ ที่แปลกมากเลยอะ ปลากินอะ มีเปล่า ผมมี
ลากอยู่
น่าจะหลุด ได้หลุดครับ ติด
นั่นแหละนั่นแหละ
ปลายาก
หลุดอยู่
นั่นโฟหลุด
แรงสุดๆแล้วนะตัวนี้นะ
ไม่มันได้แรง เอามือเบรกไว้ อะไรกับกันนี่ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็เก็บเบ็ดครับ ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วครับผมเก็บเบ็ดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมของเราดีกว่าครับเดี๋ยว ทำไมมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยี่ยม ผมเก็บเบ็ดก่อน ครับผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปตกปลาธรรมชาติ EP เท่าไหร่เราก็ลืมแล้วครับ ก็ สำหรับนาๆท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ SDK Fishing ของเราด้วยครับผม ก็นี่ครับปลาตัวแรกที่เราได้ครับยี่สก ไอ้นี่ตัวที่สองครับดิ้นแรงไงฮะนั้น เฮ้ย อยู่ดีๆไอ้น้อง มันจะดิ้นอะไรนักหนา เนี่ยตัวใหญ่อยู่ฮะนี่ ถ้าให้ถือแบบเนี้ยโอ้โหใหญ่อ้าว ใหญ่นะจ๊ะขนาดนี้ ฮัลโหลใจเย็นๆ เนี่ยถ้าเทียบกับตัวแรกเห็นไหมฮะมันต่างกันมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม ใหญ่กว่าครับตัวนี้ไซส์2นี่ไซส์โลได้ ไซส์นี้ใหญ่มากใหญ่มากๆเลยฮะ หนักเอาเรื่องอยู่ฮะนี่ ครับผมก็สำหรับน้าๆใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ SDK Fishing ของเราได้ทำคลิปต่อไปครับผมคนติดตามก็200กว่าแล้วขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นแบบไหนจะเป็นคลิปไหนแล้วจะเป็นคลิปทำอาหารหรือเปล่าเราไปลุ้นกันดีกว่าครับผม บ๊ายบายจ้าโบ นี่ปลา2ตัวขอบคุณมากที่มาให้เราได้รับประทานครับ ขอบคุณปลา2ตัวนี้มากครับผม ลาบแน่นอนครับวันนี้ลาบ เนี่ยโอเคครับผมเจอกันใหม่พี่หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย ครับผมก็ยังไม่จบนะสำหรับน้าๆท่านใดที่สนใจครับมีผู้ใหญ่ใจดีของเราเหมือนเดิมครับผมแปลง ปุ๋ยหยวนครับก็แปลงผักใช้นี้ครับใช้มากใช้หยวนใช้ยูโรรองพื้นครับเมื่อก่อนใช้ขี้ไก่แกบครับมีปัญหาเรื่องเชื้อราครับ แปลงนี้เปลี่ยนมาใช้ของ IAT ครั้งแรกรอติดตามครับผมสวนผอ.ท่านวันชัยหมู่6ดอยหล่อที่ท่านประธานเคยมาเยี่ยมตอนนี้ปลูกผักสวนครัวแซมในสวนลำไยก่อนจบท่านนาท่านใด สนใจติดต่อมาทาง SDK Fishing ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นตัวกลางให้นะครับผมก็ ขอบคุณครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีบริษัท IAT หรือจะเข้าไปติดตามที่เพจเกษตรเกรด A ใน Facebook ครับเราเคยทิ้งไว้ให้แล้วก็ไปดูกันครับผม
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.